โอ้แม่เจ้าดอกมะลิ เจ้ามีแฟนแล้วบ่คนดี You know that you are lovely. ຂ້ອຍຈອບເບິ່ງເຈົ້າທຸກ story ໄດ້ເຈົ້າເປັນແຟນຄົງ happy ໄດ້ມີເຈົ້າຄຽງຂ້າງກາຍ ຄົງບໍ່ດຽວດາຍບໍ່ lonely.
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมารีแอคชั่นเพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมารีแอคชั่นในวันนี้นะคะ FC ที่น่ารักของเมย์ได้แนะนำมาค่ะ นั่นก็คือคุณสโมพร เมืองกดค่ะ ถ้าเกิดว่าเมย์พูดชื่อผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นั่นก็คือเพลงมะลิค่ะ ก็ร้องโดยกบ K9P นะคะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ 100 ล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้จะเพราะจะสนุกแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็น K9P Official ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการรีแอคชั่นเพลงนี้ของเมย์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ อุ้ย น่ารักมากๆเลยค่ะ K9P โอ้ย ยิ้มน่ารัก มะลิค่ะ
โอ้แม่เจ้าดอกมะลิ เจ้ามีแฟนแล้วบ่คนดี You know that you are lovely. ຂ້ອຍຈອບເບິ່ງເຈົ້າທຸກ story ໄດ້ເຈົ້າເປັນແຟນຄົງ happy ໄດ້ມີເຈົ້າຄຽງຂ້າງກາຍ ຄົງບໍ່ດຽວດາຍບໍ່ lonely. ມັນຄວນຈະທີ່ຈະເຮົານັ້ນມາຮູ້ຈັກກັນ Just you and me ເປັນສິ່ງທີ່ຂ້ອຍນັ້ນໃຝ່ຝັນ You on ນີ້ເຈົ້າຄືຄົນຄົນນັ້ນ I wanna be ເປັນຄົນທີ່ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງການ ໜ້າຂ້ອຍຈະໂຫດເກີນໄປ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຫຼໍ່ທີ່ໃຈ ບໍ່ເຊື່ອມາລອງຄົບໄດ້ ແບບຂ້ອຍນີ້ລະຈິງໃຈ ໜ້າຂ້ອຍຄືໂຈນແຕ່ບໍ່ແມ່ນຂີ້ລ້າ ບໍ່ຫຼໍ່ແຕ່ຈິງໃຈ ແບບຂ້ອຍນີ້ຫາຍາກ ບໍ່ໄດ້ພຽງແຕ່ຢາກຟັງ ແຕ່ຢາກເປັນເຈົ້າວ່າທີ່ຮັກ ຢາກຈະທຳຄວາມຮູ້ຈັກ ໂຄດຢູ່ສຸດຈະໜ້າຮັກ ເຈົ້າໜ້າຮັກຮູ້ບໍ່ ເຖິງວ່າຂ້ອຍຈະບໍ່ຫຼໍ່ ໃຫ້ເບິ່ງຄົນທີ່ຈິດໃຈ ບໍ່ແມ່ນໜ້າຕາ ນະຂ້ອຍຄືໂຈນ ບໍ່ຄ່ອຍຈະໂດນໃຈເຈົ້າດອກນາ ເປັນຄົນທຳມະດາທີ່ບໍ່ຫຼູຫຼາ ແຕ່ພ້ອມຈະຈິງໃຈ ຢາກໄດ້ເຈົ້າເປັນພັນລະຍາ ຂ້ອຍພ້ອມຈະຮັກສາ ເລື່ອງຫຼາຍໃຈບໍ່ເຄີຍມີ ເຊື່ອໃຈຂ້ອຍໄດ້ ປະຫວັດຂ້ອຍໂຄດຈະດີ ບໍ່ມີບັນຫາ don't worry ເຊື່ອໃຈຂ້ອຍໄດ້ເດີ້ baby you number one my lady ໄດ້ເຈົ້າເປັນແຟນມັນຄົງດີ ໄດ້ແຕ່ຄິດສ່ຳນີ້ກໍດີໃຈແລ້ວ ຖ້າເຮົາເປັນຄູ່ກັນເຮົາຄົງບໍ່ແຄ້ວ ຕ້ອງມີມື້ໜຶ່ງທີ່ເຈົ້າຈະຫັນມາ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເສຍດອກນ້ຳຕາ ຂ້ອຍສັນຍາ ໂອ້ແມ່ເຈົ້າດອກມະລິ ເຈົ້າມີແຟນແລ້ວບໍ່ຄົນດີ You know that you are lovely. ຂ້ອຍຈອບເບິ່ງເຈົ້າທຸກ story ໄດ້ເຈົ້າເປັນແຟນຄົງ happy ໄດ້ມີເຈົ້າຄຽງຂ້າງກາຍຄົງບໍ່ດຽວດາຍບໍ່ lonely. ມັນຄວນຈະດີຖ້າເຮົານັ້ນມາຮູ້ຈັກກັນ Just you and me ເປັນສິ່ງທີ່ຂ້ອຍນັ້ນໃຝ່ຝັນ You all I need ເຈົ້າຄືຄົນຄົນນັ້ນ I wanna be ເປັນຄົນທີ່ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງການ.
เฮ้ย น่ารักจริงๆ เลยค่ะ ยิ้มหวานเลย นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีแอคชั่นเพลงมะลิค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนนะคะ จะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการรีแอคชั่นเพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงเนี่ยเพราะมากๆ เลยค่ะ น้องกบ K9P นะคะ เขาเสียงดีมีคุณภาพจริงๆ เลยค่ะ เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ น้องกบเขาหน้าใสหล่อมากๆ เลยค่ะ แล้วก็นางเอกของเรานะคะ ก็สวยยิ้มหวานน่ารักมากๆ เช่นกันเลยค่ะ เหมาะสมกันเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้แม่เจ้าดอกมะลิ เจ้ามีแฟนแล้วหรือยังเนาะ เจ้าอะช่างน่ารักสดใสจริงๆ เลยอะ ทำให้อ้ายเนี่ยตกหลุมรักเจ้าเลยอะ เข้าไปตามเฝ้าดูเนาะ กดหัวใจรัวๆๆๆ เลย นี่นะคะ ก็อ้ายเนี่ยเป็นคนธรรมดาเนาะ ไม่ได้หรูหราอะไร แต่ว่าอ้ายเนี่ยมีความจริงใจนะ อยากให้เจ้าเนี่ยมาเป็นศรีภรรยาของอ้ายเลยอะ อ้ายเนี่ยรักจริงหวังแต่งนะ ถึงหน้าตาอ้ายเนี่ยจะไม่หล่อนะ แต่ใจอ้ายเนี่ยหล่อที่สุดเลย รักจริงนะ ไม่ได้มาหลอกด้วย ถ้าเราอะมาเป็นแฟนกันนะคงจะดีนะ โอ้โห เป็นเพลงที่จีบกันน่ารักตะมุตะมิมากๆ เลยค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ฟังแล้วอินตามเลยนะคะ ยิ้มตามเลยค่ะ เอาใครนะคะที่กำลังจีบๆ กันอยู่นะคะ แล้วก็กำลังมองหาความรักนะคะ เมย์ก็ขอให้สมหวังนะคะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ฟังสบายๆ ฟังเพลินๆ เลยค่ะ ตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเพลงของลาวนะคะ เขาจะฟังง่ายๆ ฟัง สบายๆ ฟังเพลินๆ ค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงของลาวนะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้ก็เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้ปังๆ ปุริเย่ทะลุ 100 ล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราเนี่ยผลิตผลงานใหม่ๆ ออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง K9P Official ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ที่น่ารักของเมย์นะคะ คุณสโมพรนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์รีแอคชั่นค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไป เมย์ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เมย์จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์รีแอคชั่นเพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์รีแอคชั่นให้ได้ เมย์ก็จะทยอยรีแอคชั่นให้นะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ ค่ะ บายบาย โชคดี
ໂອ້ແມ່ເຈົ້າດອກມະລິ ເຈົ້າມີແຟນແລ້ວບໍ່ຄົນດີ You know that you are lovely. ຂ້ອຍຈອບເບິ່ງເຈົ້າທຸກ story ໄດ້ເຈົ້າເປັນແຟນຄົງ happy ໄດ້ມີເຈົ້າຄຽງຂ້າງກາຍ ຄົງບໍ່ດຽວດາຍ ບໍ່ lonely.